ครับสวัสดีครับก็พบกันในเช้าวันนี้นะครับวันที่ วันนี้วันที่อะไรนะวันที่หก นะครับวันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับก็เริ่มปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้ามาได้ อ่าหกวันแล้วนะครับแป๊บเดียวก็มาถึงวันที่หกเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับในคลิปนี้วันนี้ผมก็มีสาระความรู้นะครับเรื่องเกี่ยวกับการปกครองท้องที่นะครับมาพูดคุยให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเป็นเช่นเคยนะครับสำหรับเรื่องในวันนี้นะครับก็คงจะเป็นเรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่นะครับซึ่งก็คิดว่า หลายท่านก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าณตอนนี้นะครับมีการ กำหนดนะครับพรบลักษณะปกครองท้องที่ออกมาใหม่นะครับซึ่ง ไอ้ตัวพรบลักษณะปกครองท้องที่ฉบับใหม่เนี่ยนะครับมันก็เป็นผลผลิตนะครับหรือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากในส่วนของ นะครับอันเนื่องมาจากในการนำ เรื่องคุณสมบัติของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญก็เคยได้มีคำวินิจฉัยออกมา หลายรอบเหมือนกันนะครับตั้งแต่ปีหกสาม หกห้าเป็นต้นมานะครับและทีนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็มีการทิ้งท้ายเอาไว้นะครับว่า ให้ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยนะครับ ขออภัยนะครับแว่นตกนะครับให้ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยไปดำเนินการแก้ไขนะครับ ในสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ มีคำวินิจฉัยไปแล้วนะครับว่าการกำหนดคุณสมบัติบางประการเอาไว้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ขัดต่อรัฐธรรมนูญนะครับเป็นการจำกัดสิทธิของประชาชนเกินสมควรนะครับซึ่งเรื่องที่ว่าเนี่ยนะครับก็อยู่ในส่วนของ มาตรา สิบสอง วงเล็บ สิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ มาตรา สิบสอง วงเล็บ สิบเอ็ด นะครับวงเล็บ สิบเอ็ด มาตรา สิบสอง ก็บอกว่าผู้ที่จะได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้ มาตรา สิบสอง วงเล็บ สิบเอ็ด ก็บอกว่าไม่เป็นผู้เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยป่าไม้นะครับกฎหมายว่าด้วยป่าสงวนแห่งชาติ กฎหมายว่าด้วยการสงวนคุ้มครองสัตว์ป่า กฎหมายว่าด้วยอุทยานแห่งชาติกฎหมายว่าด้วยศุลกากร อาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดและสิ่งเทียมอาวุธปืนในฐานความผิดเกี่ยวกับ อาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนหรือวัตถุระเบิดที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้ กฎหมายว่าด้วยที่ดินในฐานความผิดเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์ กฎหมายว่าด้วยยาเสพติดนะครับกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งแล้วก็กฎหมาย การพนันในฐานความผิด นะครับเกี่ยวกับ เป็นเจ้ามือหรือเจ้าสำนัก เพราะฉะนั้นในกฎหมายต่างๆเหล่านี้เราจะเห็นว่า ที่กำหนดฐานความผิดเอาไว้นะครับก็คือกฎหมายที่ดิน นะครับ กฎหมาย ว่าด้วยการพนัน นะครับ แล้วก็ในส่วนของ กฎหมายอาวุธปืน ซึ่ง กฎหมายอื่นๆไม่ได้กำหนดฐานความผิดเอาไว้นะครับว่า ความผิดเกี่ยวความผิดในฐานความผิดใดบอกว่าเป็นความผิดที่เกี่ยวกับ นะครับเพราะฉะนั้นมันกว้าง แล้วก็ในมาตรา สิบสองวงเล็บสิบเอ็ดนี่ก็คือถ้าเกิดมีความผิดศาลเคยตัดสินว่ามีความผิดแล้วนะครับจะจำคุกหรือไม่จำคุกก็แล้วแต่นะครับ ถือว่าขาดคุณสมบัติตลอดไปตลอดไปนี่ก็คือตลอดชีวิตเลยนะครับจนกว่าจะมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงกฎหมายเลย เพราะฉะนั้นเมื่อมีการไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญเลยบอกว่า มันจำกัดสิทธิเสรีภาพจนเกินไป ก็เลยนำมาสู่การแก้ไขเพิ่มเติม รัฐพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ฉบับที่สิบสามนะครับ ซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแล้วก็ มีผลบังคับใช้ถัด ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปก็คือมีผลบังคับใช้นับแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเป็นต้นไป ในพรบแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้นะครับเขาก็บอกหลักการเหตุผลที่ไปที่มานะครับก็คือเหตุผลความจำเป็นในการจำกัดสิทธิเสรีภาพของบุคคลตามพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ อ่า คือเหมือนที่บอกมานะครับว่า พระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับมีบทบัญญัติบางประการเกี่ยวกับการจำกัดสิทธิเสรีภาพของบุคคลซึ่งตามมาตรา ยี่สิบหก ประกอบกับมาตรา สี่สิบ ของรัฐธรรมนูญแห่ง ราชอาณาจักรไทยนะครับบัญญัติให้กระทำได้โดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายนะครับซึ่งก็จะต้องเท่าที่จำเป็นนะครับเท่าที่จำเป็นด้วยแล้วก็มี จะต้องอาศัยบทบัญญัติ ของกฎหมายด้วยเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ก็เลยนำมาสู่การแก้ไขเพิ่มเติมซึ่งพอการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับในมาตรา สิบสอง วงเล็บ สิบเอ็ด นะครับก็ให้แก้ใหม่นะครับวงเล็บ สิบเอ็ด ว่าไม่เป็นผู้เคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำความผิดตามกฎหมายและฐานความผิดตามที่กำหนดเอาไว้ในบัญชีก กฎหมาย และฐานความผิดตามมาตรา สิบสอง วงเล็บ สิบเอ็ด ท้ายพระราชบัญญัตินี้นะครับ อันนี้คือจะต้องไม่เคยกระทำความผิด เลยนะครับ จะต้องไม่ทำความผิดเลย ในบัญชีกมีอะไรบ้าง ในบัญชีกนะครับก็คือมีประมวลกฎหมายยาเสพติด ในฐานความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติด เฉพาะในความผิดที่เป็นผู้ผลิตนำเข้าส่งออกหรือจำหน่ายนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของผู้ที่เคยต้องคำพิพากษาว่ากระทำความผิดนะครับ เกี่ยวกับยาเสพติด ยกเว้น เป็นผู้ผลิตนำเข้าส่งออกหรือจำหน่ายนะครับ ถ้าศาลเคยจะ มีโทษจำคุกนะครับ อ่าหรือกรณีของการพ้นโทษเพราะ พ้นความผิดเพราะเหตุอื่น ซึ่งจะดูในบัญชีขออีกทีนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับก็คือ ในส่วนของ ยาเสพติดยกเว้นผลิตนำเข้าส่งออกจำหน่าย ตรงนี้จะไม่เป็นการตัดสิทธิ์ตลอดไปแล้วนะครับสองกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งในความผิดฐานกระทำการอันเป็นการทุจริต ในการเลือกตั้ง ในประเด็นนี้ก็เคยนำเรื่องไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญก็สั่งให้ยกเลิกนะครับ เช่นเดียวกัน แล้วก็นำมาสู่การแก้ไขใหม่นะครับ เอาเป็นในฐานความผิด นะครับ กระทำการอันเป็นการทุจริตในการเลือกตั้ง ถ้าเกิดเรากลับไปย้อนดูนะครับ ใน ฉบับเก่านะครับ กฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นมันกว้างเกินไป เขาเลยมาจำกัดเอาไว้นะครับ ใน ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมว่า เฉพาะในความผิดอันกระทำการเป็น อันเฉพาะในความผิดกระทำการอันเป็นการทุจริตในการเลือกตั้งเท่านั้น ต่อไปนะครับ กฎหมายว่าด้วยการพนันในความผิดฐานเจ้ามือหรือเจ้าสำนัก อันนี้ก็คือยังคงเดิมนะครับผู้ใหญ่บ้านไปดูแลรักษาความสงบในหมู่บ้านไปห้ามลูกบ้าน ไปจับกุมลูกบ้านไม่ให้เป็น เจ้ามือหรือเจ้าสำนัก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปเล่นการพนัน ถ้าเกิดตัวผู้ใหญ่บ้านนะครับ เคยถูกจำ ตัดศาลตัดสินว่ามีความผิดในฐานเป็นเจ้ามือหรือเจ้าสำนักตัวเอง มันก็ไม่เหมาะสม มันเป็นการขัดแย้งต่อการปฏิบัติหน้าที่นะครับสี่กฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ในความผิดฐานค้ามนุษย์ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นการเพิ่ม ขึ้นมาใหม่นะครับ กฎหมายว่าด้วยการกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนในความผิดฐานกู้ยืมที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ผู้ใหญ่บ้านเขาให้มาดูแล ลูกบ้านนะครับ แต่ผู้ใหญ่บ้านเคยกระทำความผิดฐาน ฉ้อโกงประชาชนฉ้อโกงคนที่เราจะต้องมาดูแลนะนะครับ มันขัดหรือแย้งต่อการปฏิบัติหน้าที่ เพราะฉะนั้นเขาเลยให้ เป็นการ จำกัดสิทธิ์ตลอดไปเลยนะครับสำหรับในส่วนของฐานความผิดนี้ ทีนี้เรากลับมาดูกันต่อนะครับ ใน มาตราที่ สี่นะครับ ก็บอกว่า ให้เพิ่มเติม ความต่อไปนี้เป็นมาตราสิบเอ็ด ทับหนึ่งของมาตราสิบสองแห่งพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ นะครับ มาตราสิบเอ็ด วงเล็บไม่ใช่มาตราสิบเอ็ดนะครับวงเล็บสิบเอ็ดทับหนึ่งนะครับของมาตราสิบสองเนี่ยก็คือไม่เป็นผู้เคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำความผิดตามกฎหมายและฐานความผิดตามที่กำหนดเอาไว้ในบัญชีขอกฎหมายและ ฐานความผิดตามมาตราสิบสอง วงเล็บสิบเอ็ดทับหนึ่งท้ายพระราชบัญญัตินี้ยังไม่พ้นกำหนดเวลาสิบปีนับแต่วันพ้นโทษ นะครับระยะเวลาการรอการลงโทษ หรือ รอการกำหนดโทษแล้วแต่กรณีเพราะฉะนั้นสิบปีนับแต่วันไหนนับแต่วันพ้นโทษหนึ่ง สองนับแต่วันที่ รอการลงโทษระยะเวลาการรอโทษรอการลงโทษสิ้นสุดลงหรือ รอการกำหนดโทษสิ้นสุดลงนะครับสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ พ้นกำหนดสิบปีด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณเคยถูกศาลตัดสินนะครับว่ากระทำความผิด ตามบัญชีขอ แล้วยังไม่ พ้นกำหนดเวลาสิบปี นับแต่วันพ้นโทษหรือนับแต่วัน พ้นการรอการลงโทษหรือนับแต่วันที่พ้นการรอการกำหนดโทษคุณขาดคุณสมบัติ บัญชีขอมีอะไรบ้างนะครับเราไปดูนะครับบัญชีขอก็จะมีอยู่หลายอย่างนะครับหนึ่งก็คือประมวลกฎหมายยาเสพติดในฐานความผิด ฐานเสพยาเสพติดและก็มีไว้ในครอบครองซึ่งยาเสพติดเพื่อเสพเพราะฉะนั้นผู้เสพนะครับต้องพ้นสิบปีนะครับณปัจจุบัน สองกฎหมายเกี่ยวกับที่ดินในฐานความผิดเกี่ยวกับที่สาธารณประโยชน์ สามกฎหมายว่าด้วยป่าไม้ในความผิดฐานทำไม้หรือเจาะหรือสับหรือเผาหรือทำอันตรายประการใดๆแก่ไม้หวงห้ามความผิดฐานก่อสร้างแผ้วถางหรือเผาป่าหรือกระทำการ ใดๆอันเป็นการทำลายป่าหรือเข้ายึดถือครอบครองป่าและความผิดฐานครอบครองซึ่งไม้หวงห้ามยังไม่ได้แปรรูปนะครับโดยไม่มีรอยตราค่าภาคหลวงหรือรอยตรารัฐบาลขายนะฮะ ต่อไปวงเล็บสี่นะครับสี่นะครับกฎหมายว่าด้วยป่าสงวนแห่งชาติในความผิดฐานยึดถือครอบครองทำประโยชน์หรืออาศัยในที่ดินก่อสร้างแผ้วถางเผาป่าหรือทำไม้อันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพ แห่ง ป่าสงวนแห่งชาตินะครับห้ากฎหมายว่าด้วยการสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าในฐานความผิดฐานมีไว้ ในครอบครอง นะครับค้านำเข้าหรือส่งออกซึ่งป่าสงวน ซึ่งสัตว์ป่าสงวนนะครับสัตว์ป่าคุ้มครองสัตว์ป่าควบคุมสัตว์ป่าอันตรายรวมตลอดทั้งความผิดฐานล่าสัตว์ป่าสงวนสัตว์ป่าคุ้มครองเว้นแต่เป็นความผิดที่ไม่ต้องรับโทษ ความผิดฐานยึดถือครอบครองที่ดินก่อสร้างแผ้วถางเผาป่า หรือกระทำด้วยประการใดๆให้เสื่อมสภาพหรือ เปลี่ยนแปลงสภาพธรรมชาติไปจากเดิมในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และความผิดฐานตัดโค่นแผ้วถางเผาทำลายต้นไม้หรือพฤกษชาติอื่น ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่า หกนะครับกฎหมายว่าด้วยอุทยาน แห่งชาติในความผิดฐานยึดถือครอบครองที่ดินก่อสร้างแผ้วถางเผาป่าหรือกระทำด้วยประการใดๆให้เสื่อมสภาพหรือเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ไปจากเดิมในอุทยานแห่งชาติวนอุทยานแห่งชาติสวนพฤกษศาสตร์หรือสวนรุกขชาติ เจ็ดนะครับกฎหมายว่าด้วยการทวงถามหนี้ในความผิดฐานกระทำการ ทวงถามหนี้ในลักษณะข่มขู่ใช้ความรุนแรงหรือกระทำอื่นใดที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่ร่างกายชื่อเสียงทรัพย์สิน ของลูกหนี้หรือผู้อื่นนะครับหรือการแสดงหรือการใช้ข้อความ หรือเครื่องหมายสัญลักษณ์หรือทำเครื่องแบบ หรือเครื่องแบบที่ทำให้เข้าใจว่าเป็นการกระทำของศาลเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานของรัฐแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือกฎหมายว่าด้วยอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธปืนในความผิดฐานที่เกี่ยวกับอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนหรือวัตถุระเบิดที่นายทะเบียนไม่อาจออกใบ อนุญาตให้ได้นะครับเพราะฉะนั้น อ่าณปัจจุบันนะครับณปัจจุบันก็คือ อ่ามี นะครับณปัจจุบันนะครับมีสองฐาน มีสองกลุ่มนะครับแยกออกเป็นสองกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือกลุ่มที่ตลอดไปตามบัญชีกแล้วก็กลุ่มที่ จำกัดเอาไว้สิบปีนะครับก็คือเมื่อพ้นสิบปีนะครับก็สามารถที่จะ ลงสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านได้นะครับ แต่มีหมายเหตุอยู่นิดหนึ่งนะครับก็คือว่า สิ่งเหล่านี้นะครับมันจะไม่ไป มีผล ย้อนนะครับหรือไม่มีผลไปกระทบต่อการดำรงตำแหน่งของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแพทย์ประจำตำบลผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านซึ่งดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนวันที่ พระราชบัญญัติฉบับนี้ใช้บังคับนะครับก็คือกฎหมายออกมาทีหลังแล้วก็ไม่เป็นคุณต่อ อ่า ผู้ที่ดำรงตำแหน่งอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ใช้บังคับกับคนที่ดำรงตำแหน่งต่อไปแล้ว แต่ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมของปีนี้เป็นต้นไป จะต้องมาจับดูในบัญชีกและบัญชีขอนะครับ บัญชีกตลอดไปบัญชีขอสิบปีจำสั้นๆเอาไว้แบบนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบกันไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดท่านเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ